ปลูกโกโก้ เอาไงดี สวัสดีครับ ช่วงนี้ งานเรื่องของ โกโก้ ของทางผมเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ วุ่นวายสักนิดนึงนะครับ คือพนักงาน มาในช่วงโควิดเนี่ย งานค่อนข้างเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ จำหน่ายลูกพันธุ์จำหน่าย เมล็ดงอก จำหน่ายสินค้าแปรรูปต่างๆนะครับ ก็ทำให้ช่วงนี้ ผมแทบจะไม่มีเวลามานั่งทำคลิปเลย สวัสดีเดือนพฤษภาคมนะครับ เป็นวันที่ คิดว่า จำเป็นจะต้องอยู่ในช่วงวิกฤตของโควิดเพิ่มเติมนะครับ รัฐบาลบอกว่า อีกประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นช่วงที่หลายๆคนนะครับ กำลังตัดสินใจว่าจะเดินหน้ากับชีวิตยังไงนะครับ จะเริ่มต้นยังไง จะออกจากกรุงเทพ แล้วกลับมาอยู่บ้านนอก มาทำงานที่ต่างจังหวัด มาเป็นชาวสวน มาเป็นเกษตรกรแบบผมหรือเปล่านะครับคำถามที่ ผมถูกถามบ่อยๆเลยก็คือปลูกโกโก้ เอาไงดีคะนะครับ หลายคนเห็นโกโก้นะครับ แล้วก็เห็นว่าขนาดโกโก้นะครับ ลูกโกโก้อ่ะฝีมือ <laughs> ขนาดลูกโกโก้นะครับทำไมลูกโกโก้ของอาจารย์มันถึงใหญ่จังนะครับ ก็อันนี้คือโกโก้พันธุ์ชุมพรนะครับ ที่เขาเรียกกันว่าลูกผสมชุมพรนะครับนี่หน้าผมกับลูกนะครับ เห็นเห็นไหม อันนี้คือลูกพันธุ์ผสมนะครับนี่ นะครับ นะครับ ก็คือโดยปกตินะครับ น้ำหนักของของลูกลูกพันธุ์ผสมชุมพรแท้นะครับเนี่ยก็จะมีหลายสีนะคำว่าผสมมันจะมีหลายสีนะครับ ผสมนะครับ เหลืองเขียวนะครับ อันนี้ออกออกม่วงนิดนึงนะครับ ก็เป็นชุมพรเหมือนกันเป็นตุดแหลมนะครับอ่าแล้วก็อ่าเหมือนลูกนี้นะครับ อ้วนๆกลมๆเห็นไหมครับ เนี่ยชุมพรหนึ่งชุมพรสองดูง่าย นะครับ ลูกเขาค่อนข้างจะใหญ่ ก็วันนี้เนี่ยนะครับ มาเริ่มที่คอนเทนต์ ปลูกโกโก้เอาไงดี สำหรับคนที่ สนใจที่จะ ปลูกโกโก้นะครับ คลิปนี้ ก็ ขอเป็นคลิปแนะนำแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยมีความรู้เรื่องโกโก้เลยนะครับ ก็อยากจะให้รู้ว่า ขั้นแรกปลูกโกโก้เริ่มต้นด้วยอะไรนะครับ ตอนนี้เนี่ยในวงการในตลาดในต่างจังหวัด หรือว่าในจังหวัดที่มีการตื่นตัวในเรื่องของการทำการทำเกษตรนะครับ โกโก้ก็เป็นอีกพืชหนึ่งที่ได้รับความนิยมมาก ซึ่ง ตอนนี้เนี่ยนะครับ ลูกพันธุ์นะครับจากอาจารย์ป๊อป นะครับ ก็ถูก ถูกส่งไปขายหลาย ๆ ที่นะครับ แล้วเวลาผมส่งไปนะครับ ก็ไม่มั่นใจว่า ทำไมมันถึงเป็นลูกสีม่วงล่ะอาจารย์ทำไมมันเป็นลูกสีเหลืองล่ะครับอาจารย์ทำไมมันเป็นลูกสีส้มล่ะครับอาจารย์ทำไมมันเป็นลูกสีแดงล่ะครับอาจารย์อย่างเงี้ยฮะ เพราะว่า คำว่าลูกผสมชุมพรนะครับ มันถูกผสมข้ามสายพันธุ์ไปมาไปมาไปมา จนมันคละกันนะครับทำให้เปลือกของโกโก้เนี่ยครับมีหลากหลายสีในต้นเดียวเลย นะครับ ถ้าหากว่าใครสงสัยเรื่องลูกพันธุ์นะครับ ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ ทางโรงงานโกโก้ต้องการก็คือเมล็ดที่ อวบอ้วนใหญ่นะครับ เวลาไปทำโกโก้บีนแล้วได้คุณภาพ อันนั้นคือสิ่งที่โรงงานต้องการ แล้วก็เวลาไปแปรรูปจะได้น้ำมันเปอร์เซ็นต์ที่สูงนะครับ นี่คือสิ่งที่ต้องคำนึงก่อนนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าเราจะเริ่มปลูกโกโก้เนี่ยนะครับ เราก็ต้องเลือกสายพันธุ์นะครับ ซึ่ง ก็ต้องตรงกับ ที่ตลาดเขาอยากได้นะครับ หนึ่ง ต้องเป็นเมล็ดที่ใหญ่ สอง ผลก็ต้องใหญ่ด้วยนะครับ เมื่อเมล็ดใหญ่ นะครับ ผลมันก็ต้องใหญ่ ฉะนั้นแล้วการเลือกลูกพันธุ์เนี่ยเลือกง่ายๆเลยนะครับ หนึ่ง ดูซิว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์น่ะใหญ่ไหมนะครับ เราก็เลือกเลยครับ เราก็เลือกพันธุ์ชุมพรหนึ่งแท้ลูกใหญ่ ถ้าซื้อไปจากผม มั่นใจได้นะครับ ว่าลูกใหญ่แน่นอนนะครับ คือลูกหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่าแปดขีดนะครับ คือลูกที่ผมคัดทำสายพันธุ์เนี่ยนะครับ ขั้นต่ำคือแปดขีดนะครับ แล้วก็จนถึงประมาณกิโลครึ่งนะครับ หรือ หนึ่งจุดห้า กิโล ดังนั้นแล้วคนที่ทำการสั่งลูกพันธุ์ไปเนี่ยนะครับ ก็ตกใจบอกว่าอาจารย์เอากิโลนึงนะครับ เวลาผมส่งไปให้ลูกนึงเนี่ย ผมพยายามหาลูกที่มันหนึ่งกิโลมันจะไม่ค่อยมีนะครับ มันจะเป็น หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสี่ นะครับ ไป จนถึง กิโลครึ่งกันไปเลยนะครับ นี่ก็คือลูกโกโก้ของชุมพร ผมก็ให้เห็นบรรยากาศนะครับ ก็เอาลูกมาตั้งให้ดูว่า ชุมพรหนึ่งกับชุมพร สองนะครับ เรียกว่าชุมพร ลูกผสมชุมพรหนึ่งสองเนี่ย มันมีหลายสีมากนะครับ ฉะนั้นแล้วอย่าไปกังวลเรื่องสีครับ ให้กังวลเรื่องเมล็ดด้านในที่จะมาทำน้ำมันในอนาคตนะครับ ลูกโกโก้เนี่ยครับ สิ่งที่เราต้องรู้คือหนึ่งคือเราต้องเลือกลูกพันธุ์คุณภาพก่อนนะครับ ลูกพันธุ์คุณภาพ ลูกเล็ก ลูกเล็กผมก็ไม่มีมาโชว์เลย เพราะว่าผมไม่มีลูกเล็กเลย พอดีอาทิตย์ที่แล้วนะครับ ที่ทางอีสานส่งมาให้ มันเสียไปแล้วนะครับ ไม่มีลูกเล็กโชว์ซะด้วย คือที่สวนมันมันเป็น Standard นะครับก็คือประมาณสัก ลูกเล็กสุดก็ประมาณสักหกขีดน่าจะได้นะครับแต่ว่าโดยเฉลี่ยคือประมาณสักแปดขีดเก้าขีดเนี่ยคือเป็นเรื่องปกติของพันธุ์สายพันธุ์ชุมพรหนึ่งนะครับแล้วก็สีมีหลายสีนะครับสีแดงสีม่วงเนี่ยอย่างที่ผมอันนี้คือทั้งกองเนี่ยคือชุมพรหนึ่งแล้วก็เป็น ลูกโกโก้ที่เก็บในสวนนะครับก็จะมีหลากหลายสีซึ่งหลายคนก็ถามว่าทำไมมันเป็นสีแดงล่ะครับอาจารย์ทำไมมันเป็นสีม่วงล่ะครับผมสันนิษฐานว่าแมลงที่มันไปเกาะดอกไม้มาเกิดการผสมเกสรข้ามสายพันธุ์นะครับเขาก็เลยเรียกเรียกว่าลูกผสมนะครับแล้วก็มีคน ที่เขาไม่เข้าใจนะครับว่าดูยังไงลูกลูกพันธุ์นะครับคือวันนี้เนี่ยถ้าพ่อแม่พันธุ์ลูกโตเมล็ดก็จะโตไปด้วยฉะนั้นแล้วเวลาเราเลือกลูกโกโก้มาทำสายพันธุ์นี้จำเป็นมากนะครับต้องเลือกลูกที่สมบูรณ์ลูกที่ใหญ่ขนาดและมีเมล็ดที่ใหญ่นะครับนั่นก็เป็นวิธีแรกนะครับในการเลือกสายพันธุ์ก่อนคุณต้องเลือกสายพันธุ์ก่อนนะครับแล้วก็ เเรื่องที่สองเลยนะครับหลังจากที่เรามีสายพันธุ์ที่ดีแล้วนะครับการนำไปปลูกนะครับ นี่ก็คือหัวใจสำคัญนะครับ เราต้องรู้ด้วยว่าดินที่เราเอาไปปลูกเนี่ยเป็นดินแบบไหนนะครับมีค่าความเป็นกรดเป็นด่างนะครับแค่ไหนโกโก้เป็นพืช ไม้ผลนะครับไม้ผลส่วนใหญ่จะมีรากลึกนะครับจะมีรากลึกไม้ผลส่วนใหญ่นะครับและโกโก้เป็นพืชอายุยืนการที่เขาจะอายุยืนได้เขาจะต้องมีรากแก้วครับ เกาะยึดลงไปในดินนะครับโกโก้หนึ่งต้นเนี่ยนะครับในเมืองไทยตอนนี้นะครับอายุมากสุดก็ประมาณ สี่สิบ สี่สิบห้าปีนะครับก็อยู่ที่จังหวัดชุมพรที่ในสวนของผมนี่แหละครับ แล้วก็ ถ้าใครนะครับอยู่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรนะครับวัดขันเงินนะครับโรงเรียนวัดขันเงินและผมเชื่อเหลือเกินว่านี่คือความภูมิใจของเด็กวันเด็กวัดขันเงินนะครับที่ มีต้นโกโก้กินตอนกลางวันนะครับเพราะว่าต้นโกโก้ที่โรงเรียนวัดขันเงินอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรเนี่ยครับอยู่ข้างโรงอาหารเลยนะครับอันนี้คือเอ่อ แต่หลายคนก็ไม่เข้าใจว่าเออนี่คือต้นโกโก้นะ ก็ รสชาติมันเปรี้ยวๆ และเขาก็ไม่รู้ว่ามันเอาไปทำโกโก้นะครับเด็กขันเงินหลายคนเคยเจอครับแล้วใครที่เป็นศิษย์เก่าขันเงินนะครับก็โรงเรียนวัดขันเงินก็ภูมิใจนะครับว่าเรามีต้นโกโก้มานานแล้วนะครับถ้าใครอายุเท่าผมเนี่ยสามสิบแปดปีก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอ๋อ ลูกโกโก้เคยเห็นมาตั้งนานแล้วนะครับอันนี้ก็คือเป็นหลักฐานให้ ชาวชุมพร มั่นใจว่าเราคือ เมืองกำเนิดโกโก้ของประเทศไทยนะครับก็หลักฐานก็คือไปพบกับท่านเจ้าคุณได้นะครับผมก็ไปถามท่านเจ้าคุณแล้วท่านตอนนี้ก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าแล้วนะครับท่านบอกว่าก็มาปลูกตั้งแต่สมัยฉันยังไม่เป็นเจ้าคุณนะครับก็ตอนนี้ก็ต้นมันโตแล้วเวลาใครไปเวลาใครมาเยี่ยมหรือถ้าผมไม่มีเวลานะครับก็แวะไปดูได้เลยนะครับที่โรงเรียนวัดขันเงินนะครับถามคุณครูถามโรงเรียนถามพันโรงถามนักเรียนทุกคนรู้จักหมดครับว่าข้างโรงอาหารมีต้นโกโก้อยู่ต้นหนึ่งแต่ว่าไม่มีการบำรุงครับมันก็จะตามอ่า อ่าเขาเรียกว่าอัตภาพของโรงเรียนเพราะโรงเรียนก็ไม่ได้ให้ความสำคัญเพราะในบริเวณนั้นนะครับมีต้นโกโก้อยู่มีต้นทุเรียนมีต้นเงาะอยู่นะครับข้างบ้านพักครูเลยข้างโรงอาหารซึ่งเป็นต้นโกโก้ของ อ่าเป็นต้นโกโก้สาธารณะนะครับอายุประมาณสี่สิบกว่าปีนะครับก็ถ้าผ่านหลังสวนก็แวะเข้าไปดูครับ ปักหมุด จี พี เอส เลยนะครับถ้าจะเดินทางมาหาผมมันค่อนข้างลำบากนะครับ ก็อย่างแรกนะครับปลูกโกโก้เอาไงดีเอาที่ สายพันธุ์มั่นใจก่อนต้องมั่นใจสายพันธุ์ก่อนเพราะว่าถ้าคุณเอาสายพันธุ์ที่คุณไม่มั่นใจ เอาไปปลูก คุณเจอปัญหาแน่ครับอีกสามปีเจอปัญหาแน่นอนเมล็ดลีบเมล็ดเล็กเมล็ดด้อยคุณภาพไม่โตบ้าใบนะครับบ้าติดดอก คือตอนนี้เนี่ยครับต้องเลือกลูกพันธุ์ก่อนนะครับอย่างแรกนะครับพอเราเลือกลูกพันธุ์ที่ดีแล้วตอนนี้เรามาศึกษาดินครับ โกโก้เป็นพืชที่ ชอบค่า พี เอช ของดินนะครับอยู่ที่ หกถึงเจ็ด นะครับค่า พี เอช ไปเช็คยังไง เดี๋ยวนี้มันสะดวกมากนะครับโดยการ เอาเครื่องวัดไปจิ้มเลย นะครับที่ดินแต่ วิธีที่สำรวจนะครับให้เอาดินของเราในสวนเราเนี่ยนะครับไปให้กับ เขาเรียกว่าที่เขาเขาเรียกให้หมอดินนะครับมาเช็คค่า พี เอช ก่อนนะครับเพื่อที่เราจะไม่พลาดเราจะได้ปรับค่า พี เอช ได้ไม่ว่าจะเป็นกรดก็สามารถปรับค่า พี เอช ได้ไม่ว่าจะเป็นด่างก็สามารถปรับค่า พี เอช ได้ ต้องรู้เรื่องดินนะครับพอเรามาทำมาทำความเข้าใจกับดินแล้วปรับค่าดินแล้วนะครับส่วนมาก กรดด่างเนี่ยนะครับเราก็สามารถ ใช้เรื่องของการห่มดินมาช่วยได้นะครับการลดกรดในดินก็อาจจะใช้ แกลบนะครับ ตัวอย่างนะครับตัวอย่างนะครับเรื่องของการเขาเรียกการทำดินให้มัน สามารถปลูกโกโก้ได้นะครับเดี๋ยวไปไปดูในในเขาเรียกว่า กรมวิชาการการเกษตรนะครับก็จะมีเรื่องของหมอดินนะครับก็ลอง ไปเอาดินที่บ้านไปปรึกษาดูว่าค่า พี เอช เราเท่าไหร่นะครับใช้เช็คค่า พี เอช ก่อนนะครับปลูกได้ทุกที่ในประเทศไทยนะ แต่เราก็ต้องมาปรับปรับดินให้มันได้ พี เอช ที่โกโก้ชอบโกโก้ชอบค่า พี เอช หกถึงเจ็ด นะครับซึ่งเป็นค่ากลางๆนะครับเวลา มาหยอดน้ำยาแล้วเนี่ยก็จะเป็นสีเขียวนะครับโกโก้เป็นพืชอายุยืนครับฉะนั้นแล้วเนี่ยก่อนเราวางแผนปลูกโกโก้เราเราเราทำเช็คดินก่อนนะครับหลังจากที่เรามีดินแล้วเนี่ย เราต้องมีน้ำนะครับโกโก้ เป็นพืชที่ต้องการน้ำนะครับเพราะว่าไม้ผลทุกชนิดครับ ต้องมีน้ำฮะเพราะว่าเห็นไหมครับดูว่า โกโก้เนี่ยเขาลูกเขาใหญ่พอลูกเขาใหญ่เขาจะกินน้ำเยอะครับเขาจะมีน้ำเยอะแต่สำหรับคนที่ไม่มีน้ำได้ไหมได้ครับลูกก็จะค่อยเป็นค่อยไปหลายคนต้องถามว่าทำไมของอาจารย์มันใหญ่อย่างนี้นะครับคือ น้ำดีดินดีนะครับแสงดีก็จะให้ลูกใหญ่อย่างนี้แหละนะครับซึ่งวันนี้เนี่ย ต้องเข้าใจเรื่องของดินก่อนนะครับดินดีคืออาหารดีนะครับทำเกษตรต้องเข้าใจดินนะครับต้องเข้าใจน้ำ และเข้าใจแสงนะครับแสง โกโก้เป็นพืชใบใหญ่ถ้ารับแสงได้ดีก็ปรุงอาหารได้เยอะก็จะมาบำรุงลูกได้ดีฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่เอาไปปลูกในสวนยางคุณต้อง แต่งกิ่งยางเพื่อให้ โกโก้เขารับแสงได้ถ้าแสงไม่พอลูกก็จะไม่ดกนะครับลูกก็จะไม่เยอะอันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะคือต้องออกตัวก่อนว่าผมไม่ใช่นักวิชาการไม่ใช่ด็อกเตอร์หรือว่าศาสตราจารย์ในทั้งสิ้นประสบการณ์ที่ผมมาเล่าเนี่ยมันเป็นประสบการณ์โดยตรงที่ผมทำแล้วก็ศึกษาค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับความรู้ตรงไหนที่ผมรู้แล้วผมก็จะมาแนะนำ สิ่งที่ผมพูดออกไปเนี่ยมันเป็นความรู้ของผมคนเดียวนะครับอย่าเชื่อของผมทั้งหมดลองไปเรียนรู้ครับว่าเอ๊ะจริงไหมอย่างที่อาจารย์ป๊อปพูดจริงไหมนะครับแล้วก็พอเรารู้จักดินและเราไปปรับค่าดินและดินนะครับสามารถแก้ไขได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นดินเปรี้ยวดินเค็มนะครับดินไม่มีแร่ธาตุดินทรายดินเหนียว ป่าลูกรังนะครับสามารถปลูกโกโก้ได้หมดเลยทำไมผมถึงพูดแบบนั้นนะครับผมเคยทำคลิปนำเสนอไปแล้วนะครับ มี หลายท่านสงสัยว่าทำไมถึงต้องขุดหลุมลึกนะครับทำไมถึงต้องใส่ขี้วัวใส่ใบไม้ใส่ดินใส่ขี้วัวใส่ใบไม้ใส่ดินเป็นเป็นชั้นๆไปนั่นเป็นการปรับสภาพดินแบบง่ายๆครับก็คือเราเลือกไม่ได้หรอกครับว่าเราจะมีดินพื้นดินอยู่ตรงไหนนะครับ มีพื้นดินถือว่าเป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้นครับขอให้คุณมีที่ทางนะครับแล้วก็มาผลิตอาหารเป็นของตัวเองวันนี้เนี่ยผมก็พยายามทำ คลิปที่ มีประโยชน์กับคนที่ปลูกโกโก้นะครับคลิปนี้เนี่ย มีคำมีคนถามว่าปลูกโกโก้เอาไงดีผมก็จะมาเริ่มเลยนะครับเริ่มจากลูกพันธุ์เริ่มจากการเช็คดินก่อนนะครับแล้วก็เริ่ม การจะ <coughs> จากแหล่งน้ำนะครับถ้าเราไม่มีน้ำก็ควรจะมีสระน้ำนะครับขุดสระน้ำเจาะบ่อบาดาลเพราะว่าถ้าคุณจะหวังให้โกโก้ออกลูกทั้งปี คุณต้องมีระบบน้ำให้เขาครับแต่ไม่ต้องเยอะไม่เหมือนทุเรียนนะครับลงทุนไม่เหมือนทุเรียนคือรดน้ำวันละครั้งก็พอนะครับ อาจจะใช้ช่วงเวลาสักประมาณแปดโมงเก้าโมงนะครับเราไม่ต้องรดน้ำแล้วก็ช่วงที่ฝนตกก็ไม่ต้องรดนะครับเพราะว่าโกโก้เนี่ยชอบน้ำครับ แล้วก็อยู่ในน้ำแฉะได้แต่ก็ไม่ใช่น้ำขังนานๆ คือผมลองเอาต้นไปปลูกนะครับริมสระน้ำนะครับฝนตกเดือนสิบเอ็ดเนี่ย น้ำในบ่อเนี่ยครับประมาณสองเดือนโกโก้มันไม่ตายนะ อันนี้คือเป็นประสบการณ์ส่วนตัวซึ่งถ้าใครมีประสบการณ์ที่ เอ่อเกี่ยวกับเรื่องโกโก้ก็มาเล่าผมได้มามาแลกเปลี่ยนข้อมูลกันได้นะครับตอนนี้เนี่ยพอเรามาเข้าใจเรื่องของลูกพันธุ์เรื่องของดินเรื่องของน้ำแล้วเรื่องของแสงแล้วนะครับ ที่เหลือคือ ลงมือทำครับ สิ่งที่เกษตรกรหลายคนหรือคนที่จะเข้ามาทำการเกษตรและเน้น เฉพาะพืชโกโก้ก็คือปลูกแล้วไปขายใครนะครับนี่เป็นคำถามยอดฮิตตลอดกาลเลยถามแล้วถามอีกทำคลิปออกไปคุณก็ยังถามเหมือนเดิมปลูกแล้วมีตลาดไหม วันนี้ ปลูกหรือยังครับผมอยากจะถามประโยคนี้ว่าปลูกหรือยังนะครับถ้ายังไม่ปลูกก็ไปปลูกซะ แค่นั้นเองคือวันนี้เนี่ย บางคนนะครับยังไม่เคยปลูกแม้แต่ลูกเดียวเลยนะครับยังไม่ได้ปลูกเลยแต่ก็ มากังวลเรื่องตลาดกันแล้ว ยังไม่เคยยังไม่เคยปลูกแม้สักต้นคุณคิดจะขายแล้วเหรอ ใจเย็นๆนะครับทำเกษตรเป็นขั้นเป็นตอน วันนี้เนี่ยผมอยากให้ ทำเกษตรอย่างมีความสุขครับ คือเรียนรู้กับมันนะครับเกิด เรื่องผิดพลาดถือว่าเป็นประสบการณ์และเอาเรื่องผิดพลาดเนี่ยส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นเพื่อให้เพื่อนเกษตรของเราเนี่ยไม่ผิดพลาดเหมือนเราอีกเหมือนกับที่ผมมาทำคลิปอย่างเงี้ยครับผมก็จะพยายาม เอาข้อมูลที่ตัวเองเรียนรู้นะครับด้วยการทดลองของผมนี่แหละเอามาบอกเพื่อนเกษตรกรเพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลากับการทำการเกษตร ตอนนี้นะครับ เพื่อนๆที่อยู่ทางภาคอีสานทางภาคเหนือตอนบน เจอปัญหาแล้วนะครับ ก็คือลูกโกโก้ลูกมันเล็ก นะครับเนื่องจากสายพันธุ์ที่ เพาะไปเนี่ยเป็นต้นอ่อนอายุประมาณหกปี เกษตรกรเขาก็ไม่รู้ครับเพราะว่าโกโก้เนี่ยอายุ ห้าหก ปีเขาเป็นลูกนะครับลูกเขาก็ไม่ใหญ่มากลูกเขาก็ประมาณกำปั้นผมเนี่ย มีเม็ดเหมือนกันนะครับแล้วก็เพาะหน่อก็ขึ้นเหมือนกัน แต่อย่าลืมครับว่าลูกที่ด้อยพันธุ์ที่ด้อย เวลาเป็นลูกมันจะทดลงมาอีกนะมันจะเป็น generation สอง generation สามนะครับ generation หนึ่งเนี่ย ในฝักหนึ่งฝักเนี่ยนะครับจะมีเม็ดทั้งหมดสี่สิบแปดเมล็ด และในสี่สิบแปดเมล็ดนะครับจะมีเม็ดลีบนะครับอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสอง เม็ดอันนี้คือเขาเรียกว่ารุ่น เอฟ หนึ่ง Generation หนึ่ง นะครับพอเป็น Generation ที่สอง มันจะมีเมล็ดลีบนะครับ สองถึงแปด เมล็ดนะครับ พอเป็น Generation ที่สาม ก็จะเป็นเมล็ดลีบลงไปอีกนะครับ หกถึงสิบสอง เมล็ดซึ่งในฝักมีอยู่ สี่สิบแปด เมล็ดโกโก้บีนก็จะหายไปโกโก้นี้ก็จะหายไปซึ่งส่วนสำคัญฉะนั้นแล้วเนี่ยการเลือกลูกพันธุ์การเช็คสายพันธุ์จำเป็นมาก หลายคน เอาลูกไปเพาะแล้วเน่าทั้งกระบะก็มี ฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นประสบการณ์หมดเลยนะครับคือเป็นการเรียนรู้ลูกโกโก้เมล็ดแห้งโกโก้จะมีเนื้อของโกโก้นะครับถ้าเราไม่ทำการเอาเนื้อโกโก้ออกก่อนนะครับมันจะเน่า แล้วมันก็จะติดเชื้อราและเม็ดโกโก้ก็จะไม่งอกนะครับมันก็มีเทคนิคหลายเทคนิคซึ่ง ผมสอนไม่หมดหรอกคือ ถ้าช่วงไหนมีเวลาจะมานั่งทำคลิปให้เพื่อนๆนะครับแต่บอกตรงๆเลยว่าตอนนี้เนี่ยผมจัดตารางตัวเองไม่ค่อยจะทันเพราะว่าที่แปลงนะครับตอนนี้ยอด ยอด ยอดขายต้นพันธุ์ก็เติบโตนะครับสร้างอาชีพให้กับกลุ่มเกษตรกรกลุ่มแปลงเพาะนะครับก็ทำให้คนชุมพรจังหวัดชุมพรมีอาชีพกันนะครับแล้วก็ในส่วนของการแปรรูปเป็นเมล็ดอบแห้งนะครับ เดือนเมษายนนี้ก็มีอาทิตย์หนึ่งเต็มๆนะครับที่ฝนตกผมก็เลยทำเป็นโกโก้ powder หรือโกโก้ผงชงเนี่ยผลิตออกมาได้น้อยนะครับก็ต้องขอโทษไปกับ เอฟ ซี ผมด้วยที่ผมผลิตสินค้าให้ไม่ทันนะครับแล้วก็เมล็ดงอกครับถ้าอากาศมัน ชื้นมากนะครับหน่องอกก็มีโอกาสเน่าสูงครับ มันมีปัจจัยหลายอย่างครับบางคน ซื้อหนึ่งร้อยเม็ดโอนมาแล้วทำไมอาจารย์ยังไม่ส่งอีกนะครับก็มาเม้นไว้ใต้คอมเมนต์ผมและเวลาไปถึงบ้านปุ๊บหายนึกออกแล้วก็ช่วยมาแล้วคอมเมนต์ออกไปบ้างนะครับเพราะว่าคนอื่นที่เขามาดูคลิปแล้วเขาไม่เข้าใจเขาเขาจะทำให้คุณภาพของผมมันลดลงไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับที่ คอยดูคลิปคอยตามคลิปแล้วก็เอาไปโพสต์ไว้หน้าวอเพื่อหลายๆคนจะได้เห็นนะครับคือ คนโพสต์ก็แค่คนเดียวนั่นแหละครับแต่ว่าได้รับสินค้าไปแล้วก็ ก็เงียบไปนะครับผมก็ไม่ไปลบคลิปอะไรของพี่เขาหรอกเพราะว่า คือการทำงานที่มันเกี่ยวกับคนเยอะๆมากๆก็จะ มีการผิดพลาดบ้างนะครับแล้วตอนนี้เนี่ย คนที่ยังไม่ได้เริ่มปลูกนะครับ ทดลองการทดลองปลูกครับคือถ้า อยากรู้เรื่องอะไร ผมมีเวลาผมบอกหมดนะผมจะไม่กักอะไรทั้งสิ้นนะครับเพราะว่าผมผมคิดว่าความรู้ตรงนี้ผมก็มีครูมีบาอาจารย์ที่ครูบาอาจารย์ที่สอนผมมาแล้วก็ความรู้ที่ผมค้นคว้าด้วยตัวเองนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆความรู้ครับไม่ใช่ว่าปลูกโกโก้แล้วฟังแต่ผมคนเดียวนะครับ ประมวลหลายๆคนนะครับหาความรู้หลายๆทาง นะครับชีวิตมันต้องมีทางออกหลายๆทางครับแต่นี่คือทางออกที่ผมทำและผมคิดว่าเออมันเหมาะกับผมนะมันได้กับผมนะแล้วมันก็ดีแล้วก็ทำได้จริงนะครับผมก็มานั่งทำให้เห็นว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับหลายคนที่ จะปลูกโกโก้แล้วก็ยังมีความสงสัยนะครับมีความสงสัยในเรื่องของสายพันธุ์ก็ดีนะครับการดูแลรักษา ตลาดนะครับ ก็กดติดตาม ช่องของอาจารย์ป๊อปเกษตรอินทรีย์ไว้นะครับ แล้วก็มีพืชตัวไหนที่ผมเริ่มทำการทดลองปลูกใหม่เรียนรู้ไปด้วยกันครับ มีอีกหลายๆตัวครับ เพราะว่า ผมมองว่าเกษตรคือการลงทุนที่ดีนะครับ วันนี้เนี่ยเราอาจจะเสียเวลาในปีที่หนึ่งปีที่สองปีที่สามนะครับ แต่เมื่อต้นโกโก้เขาเติบโตอย่างเต็มที่สมบูรณ์แล้วนะครับ โกโก้จะเป็นมรดกทรัพย์สินส่งต่อให้ลูกหลานได้นะครับ เหมือนกับที่ยายของผมได้ส่งต่อต้นโกโก้มาให้ผมถึงปัจจุบันนะครับ ไม่ได้เป็นเพราะว่าความโชคดีหรอกครับ แต่เป็นเพราะว่าสมัยนั้น ชาวบ้านไม่รู้ว่าโกโก้จะเอาไว้ทำอะไร ยายผมเมื่อปลูกโกโก้แล้ว ก็ ไม่อยากให้ตัดทิ้ง ก็ปล่อยไว้ให้กระรอก หนู นะครับ สัตว์นกต่างๆได้มากิน แต่ด้วยความที่ยายมีความเมตตา มันก็ส่งผลมาถึงผมทุกวันนี้ครับ ผมก็เลยมีโกโก้สายพันธุ์ชุมพรแท้ที่ มีอายุ ยาวนานที่สุดของจังหวัดนะครับ ก็ทำให้ผมสามารถมีผลิตภัณฑ์โกโก้แปรรูปโกโก้ได้ถึงทุกวันนี้นะครับ ก็ขอบคุณคุณยายผมด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับก็อยากจะฝากสำหรับเพื่อนๆที่ สนใจปลูกโกโก้นะครับ คำนึงแค่สี่เรื่องเองนะครับให้เข้าใจว่าถ้าเราทำตามมาตรฐานสี่ข้อนี้ได้คุณมีลูกโกโก้ขายได้ราคาในอนาคตแน่นอนหนึ่งคุณต้องเช็คสายพันธุ์ก่อนครับว่าสายพันธุ์ของคุณ แท้ไหมสองคุณต้องรู้ค่าของดินโกโก้ชอบค่า พี เอช ระหว่าง หกถึงเจ็ด ปรับดินซ่อมดินยังไงเดี๋ยวไปดูในคลิปต่อไปนะครับสองไอ้สามต้องรู้ว่า ปลูกแล้วมีแหล่งน้ำไหมนะครับปลูกแล้วทิ้งๆขว้างๆ ผลโกโก้ก็ออกมาแบบทิ้งๆขว้างๆครับถ้าคุณอยากให้โกโก้เป็นผลไม้ที่ มีคุณภาพเป็นผลไม้ที่ เกิดความต้องการของตลาดนะครับก็ต้องในเรื่องของระบบน้ำนะครับแล้วก็ข้อสี่คือต้องเข้าใจเรื่องของแสงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมคิดว่าก็ พอจะหายคิดถึงกันแล้ว สนใจโกโก้ปลูกโกโก้ อยากเรียนรู้โกโก้ ก็กดติดตามช่องของผมนะครับ อาจารย์ป๊อปเกษตรอินทรีย์แล้วเรื่องโกโก้จะเป็นเรื่องที่สนุกครับ ทำเกษตรให้มีความสุขครับทำเกษตรให้เกิดความยั่งยืนครับส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นได้ พบกับผมใหม่อาจารย์ป๊อปเกษตรอินทรีย์ สวัสดีครับ อ่า โชว์คลิปก่อนนะครับโชว์ก่อนนี่ให้เห็น ให้เห็นรูปโกโก้ กับหน้าผม แอนแอนเท่ากันเลยไหม